ผลพวงจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับท่านผู้ชมครับก็ทำให้วันนี้ทาง กระทรวงพาณิชย์ โดยทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับ บอกว่ากระทรวงพาณิชย์ตอนนี้กำลังเร่งดูแลกลุ่มสินค้าวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนก็กำชับนะครับว่า อย่าให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาวัสดุก่อสร้างโดยเด็ดขาดนะครับนี่นะฮะกรมการค้าภายในและก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจะเข้าไปดูแลแล้วก็ประสานกับผู้ประกอบการนะฮะ ห้างค้าส่งค้าปลีกห้างท้องถิ่นร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆนี่นะฮะก็ถ้าใครฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับก็จะถือว่ามีความผิดหรือถ้าไม่ปิดป้ายแสดงราคาก็จะมีโทษปรับประมาณสัก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับกรณีจำหน่ายสินค้าแพงเกินควรก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับกำลังประสานผู้ประกอบการเตรียมสต็อกสินค้า ให้พอกับความต้องการ เตรียมจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าที่จำเป็นก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกทำความสะอาดบ้านซ่อมแซมบ้านพวกนี้
อืมอืม
นี่นะฮะเพราะว่าหลังจากนี้ไป ก็จะมีการซ่อมแซมบ้านกันนะฮะ ราคาวัสดุก่อสร้างก็อาจจะมีการปรับตัวแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ เรื่องของวัสดุก่อสร้างเนี่ยวันนี้ผอ.สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์ บอกว่าราคาวัสดุก่อสร้างเดือนมีนาคมเดือนนี้นะฮะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งสองจุดแปด นะฮะ ก็ถ้าเทียบกับมีนาคมปีที่แล้วสูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขยายตัวต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่สิบ คือราคาวัสดุก่อสร้างที่มันปรับขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตอนช่วงนี้นะ มันขึ้นมาประมาณสักสิบเดือนก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ก็แจ้งให้ทราบนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมมันปรับขึ้นตอนนี้อันนี้มันเป็นราคาที่ปรับขึ้นมา เอ่อสิบเดือนมาแล้วนะฮะแต่จะมาปรับขึ้นอีกในช่วงนี้ก็ พาณิชย์เขาก็ขอร้องแล้ว
เออ
นะฮะ
ก็แสดงว่าคือราคาขึ้นขึ้นจริงนะ
ขึ้นจริงแต่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่ถึงฮะ
ศูนย์จุดห้า นะ
ใช่ครับ
ศูนย์จุดห้า วันนี้ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กนะครับ คุณบรรทูลจุ้ยเจริญนะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้พูดถึงเรื่องของตอนนี้คุยกันเยอะเหล็กได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานนะครับจนทำให้เหล็กเนี่ยกลายเป็นนะส่วนสำคัญที่ตึกสตงถล่มเนี่ยมาจากเหล็กไม่ได้มาตรฐานจริงหรือไม่นะเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนนะที่คุณบรรทูลให้ความเห็นกับทางผู้สื่อข่าวนะครับ
สิ่งที่เมื่อมีการชักตัวอย่างครั้งแรกจำนวนน้อยแล้วพบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะว่าในทางสถิติเนี่ย การการชักตัวอย่างแล้วแล้วเราเจอความผิดปกติเนี่ยมันเป็นถ้าสินค้าส่วนใหญ่มีคุณภาพที่ดีโอกาสจะเจอเนี่ยมันน้อยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราถามว่ากระทบยังไงกับกับอุตสาหกรรมเหล็ก สิ่งที่เรากังวลก็คือ เหล็กที่ผลิตออกมาเนี่ยแล้วไม่ได้คุณภาพเนี่ยมีปริมาณมีจำนวนเท่าไหร่แล้วอยู่ที่ไหนแล้วแล้วเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงกับสิ่งที่ได้ผลิตแล้วใช้ไปแล้วแล้วถ้า ไม่ได้มาตรฐาน คือในกลุ่มเหล็กของสอทเนี่ยเราเราในแง่ของมาตรฐานเนี่ยเราจะรวมกลุ่มแล้วก็ก็สนับสนุนการเป็นส่วนหนึ่งของการจัดทำมาตรฐานอุตสาหกรรมนะแต่ส่วนของสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานในส่วนนี้เราไม่ได้รับข้อมูลนะแต่ข้อมูลในระยะหลังเราก็ทราบนะเท่าที่เป็นเป็นข่าวอยู่นะ ว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อได้เข้มงวดกับ สินค้าทั้งเหล็กสายไฟหรืออื่นๆเนี่ยก็ปรากฏว่าพบจำนวนมาก นะฮะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มเหล็กนี่จะควรจะต้องมาช่วยกันคิดละว่าเราจะมีส่วนที่จะเสนอแนะหรือทำให้การควบคุมคุณภาพเหล็กดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ
นักข่าวถามนะถามท่านบรรทูลว่า จากการตรวจสอบนะครับมีโรงงานผลิตเหล็กแห่งหนึ่งนะครับที่ ผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกปิดไปนะครับ แล้วก็มีการร้องเรียนนะครับมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ได้รับการร้องเรียนไปยังภาครัฐอะไรหรือไม่ในนามของทางกลุ่มอุตสาหกรรมคุณบรรทูลบอกว่าในแง่ของมาตรฐานเราจะรวมกลุ่มจัดทำมาตรฐานอุตสาหกรรมแต่สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานตัวนี้ทางกลุ่มไม่ได้รับข้อมูล และมาทราบข้อมูลภายหลังจากที่กระทรวงอุตสาหกรรมเข้มงวดกับสินค้าเหล็กและสายไฟรวมถึงสินค้าอื่นๆนะครับถามถึงกรณีตึกสตงถล่มนะครับทางทางกลุ่มอุตสาหกรรม สันนิษฐานยังไงนะครับ คุณบรรทูลบอกว่าจากที่เห็นในข่าวก็มีเรื่องของมวลเหล็กการต้านทานแรงดึงมวลเหล็กเกี่ยวข้องกับความต้านทานในการรีดเหล็กส่วนเรื่องความต้านทานแรงดึง จะต้องดูว่าเกิดจากอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นฐานจากส่วนประกอบทางเคมีซึ่งเป็นผลต่อคุณสมบัติทางกลส่วนกรณีที่บริษัทที่ถูกสั่งปิดไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแต่พบว่าเหล็กที่ผลิตไปโผล่ที่ตึกสตงนะฮะคุณบรรทูลก็บอกว่าเหล็กชุดนั้นอาจจะมาจากการผลิตของบริษัท ก่อนที่จะถูกสั่งปิดก็ได้เออมันอาจจะไปก่อน
เออ
อาจจะไปก่อนก่อนถูกสั่งปิด
เออ เพราะมันถูกสั่งปิดปีหกเจ็ด
ใช่
แต่ไออาคารเนี่ยโอ้โหมันสร้างมาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ปีหกสาม
เออใช่
ฉะนั้นเนี่ยจริงอยู่การที่ถูกสั่งปิดแล้วเหล็กต่างๆที่อยู่ในบริษัทนี้ที่ระยองเนี่ยฮะก็ไม่ได้ถูกเอาออกไปใช้แต่มันถูกเอาไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม อ่า
ก่อนจะถูกสั่งปิด
เออแล้วก็วันนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะกิจการ ร่วมค้านะฮะกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี Number สิบ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยอิตาเลียนไทยนะครับบริษัท China Railway Number สิบ ผู้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่พังถล่มลงมานะครับวันนี้เขาก็ออกแถลงการฉบับที่สองเนื้อหาใจความก็คืออย่อหน้าแรกก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งกำลังใจไปยังคนที่ได้รับผลกระทบย่อหน้าต่อมาก็บอกว่าทางกิจการร่วมค้าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงความพร้อมในการร่วมปฏิบัติการกู้ภัยตั้งแต่ช่วงแรกผ่านช่องทางที่เกี่ยวข้องมีการจัดส่งบุคลากรและอุปกรณ์สนับสนุนเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเสียหายให้ได้มากที่สุดนะครับ ย่อหน้าต่อมานะกิจการร่วมค้าขอยืนยันว่าการจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้างอาคารสำนักงานได้ดำเนินการตามข้อกำหนดในสัญญาโครงการหรือ ที โอ อาร์ กฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรฐานทางวิศวกรรมและหลักปฏิบัติทางวิศวกรรมที่ดีอย่างเคร่งครัดเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของโครงการสำหรับวัสดุที่ใช้ในโครงการนี้เราได้คัดเลือก ผู้ผลิตตามข้อกำหนดทางเทคนิคที่กำหนดไว้โดยวัสดุก่อสร้างทั้งหมดได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการตรวจรับวัสดุและต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดก่อนนำเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างทุกครั้ง
อืม
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็ย่อหน้าต่อมายังคงทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิดก็ว่าไปประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ ย่อหน้าที่สาม
อืม
ที่เขาบอกว่าวัสดุก่อสร้างทั้งหมด ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการตรวจรับวัสดุ และต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวด ก่อนนำเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างทุกครั้งเหมือนเขาจะบอกว่าบรรดาวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยหนึ่งผ่านการตรวจจากคณะกรรมการตรวจรับวัสดุ สองตรวจสอบคุณภาพก่อนนำเข้าสู่พื้นที่การก่อสร้าง เนี่ยเหมือนจะชี้แจงนะแต่มันก็ยังมีคำถามว่าอ่ะแล้วไอ้เหล็กที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันมันหลุดเข้าไปได้ยังไง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ นี่อันนี้เหมือนเขาจะชี้แจงซะมากกว่า
ใช่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ